BearryChannel ช่องนี้หมีอยากเล่า ตำนานผีพยาบาลขาขาดนี้โด่งดังมากในประเทศอินโดนีเซีย ไม่มีใครทราบที่มาที่ชัดเจนว่าเธอคือใคร มาจากโรงพยาบาลไหน แต่ตำนานที่มีคนเล่ามากที่สุดก็คือ เธอเป็นนางพยาบาลที่แอบคบหากับหมอรูปหล่อที่มีครอบครัวอยู่แล้ว เมื่อเธอพลาดท้องขึ้นมา หมอหนุ่มอนาคตไกลก็ได้บอกให้เธอไปทำแท้ง พยาบาลสาวไม่ยอมจึงเกิดการทะเลาะกันอย่างหนัก และคืนนั้นเองเธอก็ถูกฆ่าตัดแขนขา แล้วนำศพไปฝังไว้ในบริเวณโรงพยาบาลนั้น เคราะห์ร้ายที่ขาไม่ได้ถูกฝังไปด้วย ทำให้ทุกคืนเธอต้องคลานออกมาตามหาขาของตัวเอง อีกตำนานที่ฮิตไม่แพ้กันก็คือ เธอถูกหมอเลวหลอกไปข่มขืนในโรงพยาบาล เธอขัดขืนจึงถูกทุบขาจนแหลก และถูกฆ่าตายในที่สุด ด้วยความแค้นเธอจึงออกมาหลอกหลอนผู้คนภายในโรงพยาบาลจนถึงทุกวันนี้ ตำนานสยองนี้เกิดขึ้นในย่านอเมริกาตะวันออก เล่าถึงหญิงชราที่แต่งหน้าจัด บ้างก็ว่านั่นไม่ใช่หญิงชราแต่เป็นตาแก่ปลอมตัวเป็นผู้หญิงต่างหาก แต่ไม่ว่าจะเพศใดก็ตาม เธอจะชอบแอบตามซอกตึกเพื่อลักขโมยเด็กที่หนีออกมาเล่นนอกบ้าน ผู้คนร่ำลือว่าเธอเอาเด็กๆไปบดแล้วหลอมทำเป็นสบู่ที่มีชื่อยี่ห้อว่าสบู่แซลลี่ โดยสบู่ดังกล่าวจะมีลักษณะเป็นมือเล็กๆของเด็ก และเธอมักเอาสบู่กลับไปขายให้กับพ่อแม่ของเด็กคนนั้นด้วยราคาที่ลดให้เป็นพิเศษ ให้พวกเขาได้ใช้สบู่จากเลือดเนื้อเชื้อไขของตนเอง ดังนั้นทุกครั้งที่มีเด็กหายไป สองสามวันต่อมาก็จะมีสบู่แซลลี่ออกมาวางขาย ตำนานนี้โด่งดังมากจนพ่อแม่มักเอาไปขู่ลูกๆว่า อย่ากลับบ้านดึกไม่งั้นจะโดนจับไปทำสบู่แซลลี่ เชื่อกันว่าซาโตรุคุงเป็นวิญญาณที่สามารถทำนายทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตได้แม่นมาก โดยมีวิธีการอัญเชิญดังนี้ ให้ไปหาโทรศัพท์สาธารณะ หยอดเหรียญแล้วโทรเข้ามือถือของตัวเองแล้วพูดว่า ซาโตรุคุงมานี่หน่อย ซาโตรุคุงปรากฏตัวหน่อย ซาโตรุคุงตอบฉันหน่อยถ้ามาแล้ว หลังจากนั้นให้รีบวางสายแล้วปิดมือถือซะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ซาโตรุคุงจะโทรกลับมาภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยเขาจะโทรมาบอกว่าเขาอยู่ที่ไหนแล้ววาง ทำซ้ำไปเรื่อยๆจนกระทั่งเขาโทรมาบอกว่า ผมอยู่ข้างหลังคุณแล้ว จากนั้นก็ให้ถามคำถามที่อยากรู้ได้เลย แต่มีกฎว่า หนึ่ง ห้ามหันกลับไปดู สอง ห้ามสัมผัสตัวเขา สาม ห้ามเรียกเขาถ้าไม่คิดจะถาม สี่ รีบถามทันที เพราะเพียงแค่ลังเลเล็กน้อยซาโตรุคุงก็จะลากคุณไปลงนรกด้วยทันที ตำนานนี้ค่อนข้างโด่งดังในประเทศสหรัฐอเมริกา ที่ซึ่งมหาวิทยาลัยส่วนใหญ่จะมีหอพักของมหาวิทยาลัยอยู่ด้วย มีประเพณีหนึ่งที่อนุญาตให้นักศึกษาได้ปลดปล่อยความเครียดออกมาในสัปดาห์สุดท้ายหลังสอบ ด้วยการให้นักศึกษาสามารถกรีดร้องได้ในเวลาเที่ยงคืนของวันที่กำหนดไว้ เมื่อถึงเวลาทุกคนในหอพักก็พากันกรีดร้องอย่างเต็มที่ เช้าวันหนึ่งหลังคืนที่ทางมหาลัยแคลิฟอร์เนียให้นักศึกษาในหอพักกรีดร้อง ก็ได้มีการพบศพหญิงสาวถูกฆ่าข่มขืนในบริเวณหอพักนั้น หลังจากชันสูตรศพแล้วพบว่าเวลาที่ถูกฆ่าเป็นเวลาเดียวกันกับที่จัดประเพณีกรีดร้องดังกล่าว คาดว่าหญิงสาวคงร้องขอความช่วยเหลือแล้ว แต่ไม่มีใครได้ยินเพราะทุกคนกำลังกรีดกันอยู่ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาประเพณีกรีดร้องก็ได้ถูกยกเลิกไปซานต้าเวอร์ชั่นโหดนี้เป็นปีศาจจอมเจ้าเล่ห์สิบสามตนจากตำนานของประเทศไอซ์แลนด์ มีชื่อเรียกรวมกันว่ายูเลส พวกมันจะอาศัยอยู่บนภูเขา มีแม่เป็นโทรลดุร้ายชื่อว่าเกล่า พวกมันจะผลัดกันมาเยี่ยมเยียนเด็กๆในเมืองก่อนจะถึงวันคริสต์มาส สิบสาม วัน เด็กๆในไอซ์แลนด์จะวางรองเท้าไว้ที่ขอบหน้าต่างทั้ง สิบสาม คืนนี้ เพราะเชื่อว่าหากใครเป็นเด็กดีจะได้รับขนมเต็มรองเท้าแต่หากใครเป็นเด็กไม่ดีจะได้รับมันฝรั่งเน่าแทน พี่น้องยูเลสมีนิสัยขี้แกล้งแตกต่างกันออกไป บางตัวชอบปิดประตูแรงๆ บางตัวชอบขโมยหม้อ บางตัวชอบเอาไส้กรอกไปซ่อน บางตัวก็ขโมยกินอาหาร และมีอีกสองตัวที่ชอบเลียช้อนกับเลียชาม และที่น่ากลัวไปกว่านั้นก็คือ หากเด็กดื้อคนไหนเจอกรีล่า ก็จะถูกจับไปต้มกินเป็นอาหารด้วยชิริเมะปีศาจก้น โยไคจากประเทศญี่ปุ่นตนนี้มีรูปร่างที่ประหลาดมาก นั่นก็คือมันจะไม่มีหน้าตาเลย คือบนใบหน้าไม่มีตาหูจมูกปากเลย แต่กลับมีดวงตาดวงใหญ่อยู่ที่ก้น ว่ากันว่าโยไคตนนี้มีรูปร่างหน้าตาเหมือนผู้ชายปกติทั่วไป สวมใส่กิโมโนแล้วออกมาเดินเล่นยามค่ำคืน พอเจอเหยื่อผู้โชคร้ายเดินผ่านมา มันก็จะเรียกให้หยุดแล้วก็จัดแจงถอดชุดกิโมโนของตนออกอย่างรวดเร็ว แล้วหันก้นไปให้ดู คนคนนั้นก็จะตกใจที่ก้นนั้นดันมีดวงตากลมโตอยู่ แถมยังกระพริบตาที่มีแสงจ้าเหมือนไฟฉายใส่ได้อีกด้วย ยังโชคดีที่ปีศาจตนนี้ไม่เคยทำอันตรายใคร มันก็แค่มีความสุขที่ได้เห็นคนตกใจกับก้นของมันก็เท่านั้น แหม ใครบ้างล่ะจะไม่ตกใจ อยู่ดีๆก็ได้สบก้น เอ้ย สบตากับปีศาจแบบนี้ บลัดดี้โบนส์เป็นปีศาจในตำนานพื้นบ้านของอังกฤษและอเมริกาเหนือ ว่ากันว่าบลัดดี้โบนส์จะชอบแอบอยู่ในตู้มืดๆหรือตามใต้บันได หากใครหาญกล้าแอบดูมันผ่านรอยแตกของบันได ก็จะได้เห็นสัตว์ประหลาดรูปร่างหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว ที่มีเลือดอาบเต็มใบหน้ากำลังนั่งหมอบคอยเหยื่ออยู่บนกองกระดูกสดๆ ซึ่งเคยเป็นร่างของเด็กๆที่ชอบพูดโกหกและพูดจาหยาบคาย ซึ่งถ้ามันรู้ตัวว่าถูกแอบดูอยู่ คุณก็จะถูกมันจัดการทันที บ้างก็ว่าบลัดดี้โบนส์จะคอยซุ่มลักพาตัวเด็กซนๆออกจากบ้านไปยังที่ซ่อนของมัน และหลังจากนั้นก็จะไม่มีใครได้เห็นเด็กคนนั้นอีกเลย คาเงะอนนะหรือปีศาจเงานั้นจะปรากฏตัวในรูปแบบของเงาผู้หญิงตรงบริเวณหน้าต่างหรือประตูตอนที่ไม่มีคนอยู่ เธอมักจะปรากฏออกมาในกลางดึกคืนเดือนหงาย ที่แสงจันทร์สาดส่องเงาของพวกเธอให้ปรากฏบนหน้าต่างหรือประตูได้อย่างชัดเจน คาเงะอนนะมักจะปรากฏออกมาในรูปแบบเงาของหญิงสาว แต่บางครั้งพวกมันก็ปรากฏในรูปแบบเงาของหญิงชรา ผู้มีระฆังห้อยอยู่ตรงคอ คาเงะอนนะจะไม่ทำเสียงใดๆ และไม่มีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์หรือสิ่งของภายในบ้านเลย แต่ถึงแม้ว่าพวกเธอจะไม่ทำอันตรายใดๆต่อคนในบ้าน แต่ภาพเงาที่ปรากฏขึ้นมาทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ก็สามารถทำให้คนที่จิตใจกล้าหาญต้องหวาดกลัวได้เช่นกัน เชื่อกันว่าบ้านใดที่พบเห็นคาเงะอนนะจะมีแนวโน้มที่จะกลายเป็นบ้านผีสิง หรือในเร็วๆนี้จะถูกหลอกหลอนโดยโยไคตนอื่นๆก็เป็นได้ นี่เป็นเรื่องเล่าในตำนานของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เล่าถึงนักศึกษาแพทย์ชายคนหนึ่งที่อยู่ทบทวนความรู้ในตึกโรงพยาบาลสวนดอกจนดึกดื่น ระหว่างรอลิฟต์เพื่อลงไปชั้นล่าง ก็เจอพยาบาลคนหนึ่งเข้า พอเข้าไปในลิฟต์พยาบาลก็ชวนคุยว่าทำไมถึงกลับดึก นักศึกษาชายก็ตอบว่าอยู่ศึกษาเรื่องการผ่าตัดภายในเพราะว่าจะมีสอบ พยาบาลจึงเอ่ยขึ้นมาว่าให้เธอช่วยไหม ก่อนจะเริ่มควักเอาตับไตไส้พุงอวัยวะภายในทั้งหลายออกมาสอนนักศึกษาคนนั้น เลือดของเธอทะลักออกมาย้อมชุดพยาบาลจนแดงไปหมด เช้าวันรุ่งขึ้นมีคนพบนักศึกษาชายคนนั้นนอนเพ้ออยู่ที่ประตูลิฟต์ว่า พยาบาลชุดแดง พยาบาลชุดแดง เด็กตาดำเป็นตำนานที่แพร่หลายในทวีปอเมริกาและทวีปยุโรป เป็นกลุ่มเด็กที่มีทั้งเด็กชายและเด็กหญิงอายุประมาณ หกถึงสิบหก ปี ทุกคนล้วนมีผิวขาวซีดและมีดวงตาสีดำที่ไม่มีลูกตาขาวเลย โดยปกติจะเจอมายืนโบกขอขึ้นรถไปด้วย หรือไม่ก็มาเคาะประตูหน้าบ้านขอเข้าไปในบ้านด้วยน้ำเสียงเย็นเยือก บ้างก็บอกว่าพวกเขาแค่มายืนมองเงียบๆ โดยมีเสียงสุนัขในบริเวณนั้นเห่าหอนอย่างพร้อมเพรียงกัน แล้วสักพักก็หายตัวไป ไม่มีใครรู้ตัวตนที่แท้จริงของเด็กตาดำเหล่านี้ แต่บางคนก็เชื่อว่าพวกเขาเป็นมนุษย์ต่างดาว บ้างก็ว่าเป็นบุตรของปีศาจ ถ้าเกิดเผลอไปอนุญาตให้เด็กตาดำเข้ามาในบ้าน ก็เหมือนอนุญาตให้ปีศาจเข้ามาในชีวิตด้วย วิธีหลีกเลี่ยงเด็กตาดำก็คือไม่ต้องไปสนใจพวกเขา ถ้าเขาโบกรถก็ให้ขับผ่านไป ถ้าเขามาเคาะประตูก็ไม่ต้องเปิดให้ หรือถ้าเข้ามาพูดคุยกับเราก็ให้ทำเป็นไม่เห็นไม่ได้ยินไปซะนั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนกันโดยตรง ก็สามารถกดสมัครสมาชิก หรือถ้าชอบคลิปนี้มากๆ ก็สามารถโดเนทให้แบร์รี่ที่ปุ่มขอบคุณ หรือ Super Thanks ตรงใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แบร์รี่ขอขอบคุณทุกกำลังใจและคอมเมนต์น่ารักๆของเพื่อนๆทุกคนเลย สำหรับคลิปนี้แบร์รี่ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ